สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับช่างโด่งครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับน้องๆครับ ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นานแล้วไม่ได้เจอช่างโด่งเลยวันนี้เลยต้องมา
ครับอาจารย์
แปลกใจวันนี้ใครอ่ะมายืนเต็มไปหมดเลยเนี่ย
คือน้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยอาชีวศึกษาพระนครศรีอยุธยาครับ
อ๋อแล้วเข้ามาทำอะไรครับ
มาฝึกงานทีนี้ว่าวันนี้คือผมอยากให้ออกภาคสนามเลยมาเจอของจริงมั่ง นะครับ
แล้วเข้ามาช่วยอะไรเราได้บ้างครับ
ในการออกแบบนะครับแล้วก็การผ่าไม้รีดไม้ขัดไม้ตรงนี้เราก็ดูแลเรื่องความปลอดภัย
อ๋อถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว
ของน้องๆครับ
ให้น้องๆรีวิวเลยดีกว่า
ได้ครับอาจารย์
โอเคครับมาติดตามรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับผมณภัทรเป็นนักศึกษาฝึกงานครับวันนี้เราก็จะพามาดูรถกระบะ Isuzu D-Max เกียร์แมนนวลกันครับผม นี่ก็จะเป็นหลังคาไว้สำหรับเปิดรับลมได้ครับผม แล้วก็จะมี แอร์ติดหลังคาไฮเออร์ครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นกระจกครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการพักผ่อนและความเป็นส่วนตัวเราทำหน้าต่างไว้สามารถปิดได้ครับ ด้านหลังก็จะเป็นประตูครับผมแบบตู้กับข้าวสามารถเปิดปิดได้ตามปกติเลย ส่วนด้านข้างฝั่งนี้เราก็จะไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษครับ เราก็จะพามาดูด้านในกันครับผม
สวัสดีครับ ผมอาร์ตนะครับ
หนูเซฟค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในรถกันนะครับ ที่เราออกแบบเสร็จกันแล้วนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับจะเป็นเรื่องโจทย์ของลูกค้านะครับ โจทย์ของลูกค้าเนี่ยต้องการเป็นเตียงด้านบนนะครับ เป็นแล้วก็จะเป็นด้านล่างนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นโต๊ะ แล้วก็เป็น เก้าอี้ด้วยนะครับแล้วไว้สำหรับการนั่งทำงาน แล้วก็ ทานข้าว แล้วก็นั่งเล่นหลบฝนได้นะครับ ก็ อย่างแรกที่ลูกค้า ส่งรถมาเนี่ย เราจะทำการวัดรถนะครับ เพื่อวัดว่ามีพื้นที่เท่าไหร่บ้าง แล้วเราก็จะนำไปขึ้นเป็น 3D ครับ เป็น 3D วางแปลนกันเรียบร้อยแล้วว่า ลูกค้าจะได้เห็นภาพ แล้วก็งานช่างทั้งหมดเนี่ยจะได้ทราบตรงกันว่าเราต้องทำอะไรบ้างครับ ก็ในส่วนของฟังก์ชันก็จะให้เซฟอธิบายนะครับ
โอเคค่ะ ในส่วนของฟังก์ชันนะคะ ในด้านข้างนะคะ จะเป็นที่เก็บของขนาดยาว 180 ค่ะ ไว้สำหรับเก็บโต๊ะสนามหรือว่าของใช้ต่างๆค่ะ ส่วนด้านบนนะคะจะเป็นตัวโต๊ะสโตค่ะ เราสามารถดึงขึ้นมาพร้อมกันไว้สำหรับนั่งกินข้าวภายในรถได้ค่ะ ในส่วนของด้านบนนะคะ พื้นที่ด้านบนเนี่ยจะเป็นในส่วนของ ที่นอนนะคะจะมีขนาด ยาว 1.80 เมตรแล้วก็กว้าง1.50 เมตรค่ะ ส่วนด้านข้างตัวรถนะคะจะเป็นหน้าต่างค่ะไว้สำหรับเปิดปิดดู สถานการณ์ภายนอกได้ค่ะ มาดูที่ด้านขวาของตัวรถกันค่ะ จะเป็นที่เก็บของแบบทางด้านซ้ายนะคะ แต่มีฝาทั้งสองฝาไว้สำหรับเปิดปิดได้ค่ะ ส่วนในภายในนะคะจะเป็นตู้ไฟที่ลูกค้านำมาเองค่ะ สามารถเลื่อนไปด้านข้างเพื่อ วาง สุขภัณฑ์ไว้สำหรับทำธุระส่วนตัวได้ค่ะ
ครับก็ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นตัวผนังนะครับผนังเราใช้เป็นไม้สนประสานนะครับด้านบนเนี่ยพวกเราเลือกใช้เป็นไม้รางลิ้นครับ
เอ๊ะอย่างนี้เราใช้วัสดุอะไรในการทาครับ
เป็นแลกเกอร์สูตรน้ำครับเพื่อที่มีความรักโลกด้วยและรักสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นไม่เป็นมลพิษต่อผู้คนที่อาศัยอะครับ
อ๋อ ก็คือหมายความว่าเวลาเราพักอาศัยหรือเวลาจอดตากแดดนี่ก็จะไม่มีกลิ่น
ใช่ ไม่มีกลิ่นครับไม่ส่งกลิ่นครับ
โอเคครับ
ครับก็
เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันต่อ
ครับในส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนของด้านบนครับ ด้านบนเรามีการปิด ใช้คิ้วปิดรอยต่อของไม้นะครับขนาดพื้นที่เนี่ยที่เราสามารถใช้ได้เนี่ยจะอยู่ที่180ถึง180คูณ150ครับด้านบนก็จะมีฟังก์ชันเสริมอีกหนึ่งอย่างก็คือ เราสามารถไปเปิดรับลมได้ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
อ๋อ ตรงนี้สามารถที่จะเปิดรับลมได้ในเวลาหน้าหนาวเนาะ
ใช่ครับใช่จะมีกล่องหนึ่งแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ใช่
นี่ถ้าใส่มุ้งลวดซะหน่อยเนาะแล้วใส่มุ้งกันแมลงซะหน่อย
ใช่ครับ
สบายเลยนะ
ได้ ครับก็ผมนะครับมีความสูงอยู่ที่170ครับโดยประมาณก็สามารถนอนได้สบายครับนี่ ประมาณนี้ครับ นอนได้สบายครับไม่มีติดหัว
ที่เราทำไว้เป็นความยาวประมาณเท่าไหร่ครับ
180คูณ150ครับผม
อ๋อ งั้นแสดงว่าเรานอน170ยังเหลืออีก10 เซนเนาะ
ใช่ใช่ยังเหลืออีก10 เซนครับ
สำหรับวางหมอนวางอะไร
ใช่ครับอาจารย์
โอเคครับ
ก็ได้นำเทคโนโลยีเรื่องการออกแบบการดีไซน์ 3D ต่างๆมาประยุกต์ใช้กับงานช่างไม้ของช่างโด่งครับแล้วก็ได้เรียนรู้การใช้เลือกใช้ material หรือว่าวัสดุครับมาตรงนี้มีอะไรบ้างตรงนี้มีข้อเสียข้อดียังไงแล้วก็เรื่องเทคนิคต่างๆของ ช่างงานไม้อะไรอย่างเงี้ยครับที่ช่างให้ครับ
ดูสเกล ใน 3D ครับ ให้ตรงกับงานจริงครับผม แล้วก็ได้ลงมือทำได้เรียนรู้เทคนิคการขัดตัดแต่งสีเก็บมุมครับผม
ได้ประสบการณ์ค่ะ แล้วก็ได้ฝึกฝนจากการทำงานจริงค่ะ ทั้งการทำ sketch design แล้วก็ทำตัวเฟอร์นิเจอร์ภายในรถเองค่ะ แล้วก็ลงมือทำงานไม้ ทาสี แล้วก็ประกอบตัวเฟอร์นิเจอร์ในรถค่ะ
วันนี้ได้เห็นฝีมือเด็กไทยเนาะ มีแนวทางคิดสร้างสรรค์มากเลยเดี๋ยวนี้มีการออกแบบ 3D นะแล้วเพื่อให้คนเห็นก่อนว่า งานจะออกมาเป็นอย่างไร
ครับ
ทำให้เกิดสร้างความมั่นใจขึ้นมาเลย ช่างโด่งครับอย่างกรณีที่เรารับโจทย์มาเนี่ยครับเป็นงานไม้ประเภทเนี้ย ทั้งหมดเนี่ยราคาเท่าไหร่และประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
ครับชุดนี้ก็คือเป็นชุดเตียงนอน
อืม
นะครับราคาอยู่ที่ 55,000 นะครับ ถ้าเกิดต้องการงานไม้ตัวนี้นะครับหรือแบบไหนได้ทุกรูปแบบติดต่อได้ที่ช่างโด่ง อยุธยานะครับในเฟซช่างโด่ง อยุธยาเบอร์ 0859562605 นะครับ
หมายความว่าถ้าเกิดว่าเขาต้องการอะไรเสริมอย่างเช่นเบาะเราก็ว่าไปเป็น option ใช่ไหมครับเสริมแต่ละอย่าง
ได้ครับ ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆจาก
วิทยาลัยอาชีวศึกษาพระนครศรีอยุธยา
วิทยาลัยอาชีวศึกษาพระนครศรีอยุธยา
เป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอบคุณช่างโด่งมากเลยที่ส่งเสริมให้น้องๆได้ลงภาคสนามจริง
ครับ
วันนี้เราทั้ง5ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณน้องๆครับขอบคุณพี่โด่งครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์